สบู่ล้างแปรงแต่งหน้า แต่มีเงินอยู่แค่ร้อยห้าบาท แต่อันเนี้ยมันร้อยสิบห้าแม่ค้าคิดตังค่ะ
ร้อยสิบห้าค่ะ
แม่ค้าคนสวยลดให้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
นะคะ แม่ค้าคนน่ารัก น่ารักที่สุดเลย
ไม่ได้ค่ะ
หนูไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ
ลดไม่ได้ค่ะ
นะคะ แม่ค้าคนสวยทั้งใจดีทั้งหน้า
จะสวยจะน่ารักจะใจดีก็ลดไม่ได้ค่ะ
งั้นก็ไม่เอาค่ะ ร้านอื่นชมนิดชมหน่อยเขาก็ลดให้
มุกเดิมๆ
หัวหน้าค่ะ
มากันแล้วเหรอ เสร็จงานแล้วพวกหนูขอเบิกเงินเลยนะคะ
พวกหนูจะไปเที่ยวงานวัดต่อค่ะ
วันนี้เต้นดีๆทั้งสองคนเลยลูกค้าชอบมาก อ่ะ หัวหน้าให้ทิปเพิ่ม
ขอบคุณค่ะหัวหน้า
ถ้ามีงานแดนเซอร์อีก เดี๋ยวหัวหน้าติดต่อไปนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อมิทีนครับ คุณเต้นสวยมากเลยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อพอลล่าค่ะ
พอลล่าดูท่าแล้วเขาคงรวยมากเลย
วันนี้สองคนอยากได้อะไรครับ เต็มที่เลยนะครับ ผมเลี้ยงเองครับ คุณพอลล่าตื่นยังนะ คุณพอลล่าตื่นหรือยังครับ
ใครมาแต่เช้าเนี่ย
สวัสดีครับคุณแม่ คุณพอลล่าอยู่ไหมครับ
ว้ายตายแล้ว คุณมิทีนมาอะไรตอนนี้เนี่ย ฉันยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
พอลล่า ใครมาแต่เช้านะอย่าบอกนะว่าเขาจะมาตัดไฟ บอกให้เขารอก่อน ให้ฉันไปเต้นหาเงินก่อน คุณมิทีน
อยากบอกนะว่านี่คือคุณพอลล่า
ใช่ค่ะ ฉันเองค่ะ
ทำไมไม่เห็นสวยเหมือนเมื่อคืนเลยอ่ะ
ก็เมื่อคืนฉันใช้บีบีซองดำ บีบีซองดำนามิช่วยปกปิดให้ผิวเรียบเนียน เนื้อครีมเปลี่ยนเป็นแป้งเนื้อ matte ทันทีที่ทา คุมมันกันน้ำกันเหงื่อเขามีให้เลือกสองเบอร์เลยนะ ศูนย์สอง Natural Beige และเบอร์ ศูนย์สาม Almond Beige ผิวดูสวยเป๊ะสไตล์ matte ในขั้นตอนเดียว
บีบีซองดำนามิซื้อที่ไหนครับ
ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านเครื่องสำอางทั่วไปค่ะคุณมิทีน
ผมจะไปเหมามาให้คุณเยอะๆเลย เวลาอยู่กับผม คุณต้องทาบีบีซองดำนามินะ
ทำไมล่ะคะ ไม่ทาไม่ได้เหรอคะ
ผมเป็นคนขวัญอ่อนครับ ตกใจง่ายมาก โอ้ยเธอ มาขับเปลี่ยนหน่อย ขอนอนสักงีบก่อน
มาดิฉันขับเองไป เธอไปนอนพักผ่อนให้สบายเลยไป
เธอขับเบาๆหน่อยดิ
จะนอนก็นอนไปสิ เป็นไงล่ะฝีมือการขับรถของฉัน ถึงที่หมายก่อนเวลา
โอ้วินหัวจึงอ้วก เธอ เราไปเซเว่นแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยค่อยแหงซั่ว
มิทีนมาถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
โอ้ยขอนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งเธอขับรถยังไงให้เราวินหัวจะอ้วกมากเลย
อะไรฉันก็ขับดีๆ แล้วเธอกินอะไรน่ะ
บวยสามรสรัศมีแขได้กินอันนี้สดชื่นขึ้นมาหน่อย
อืมเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นขึ้นมาเลยนะ
ซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้นี้มีมะขามสามรสด้วยเธอขับรถยังไงให้เราวินหัว อืมเป็นตะสืนมากเลย โว้ เบี้ยวมาก ไปกลับผมสื่นแล้วผมขับเอง
มอยเจอไรเซอร์ของศรีจันทร์ไม่ได้แค่เติมความชุ่มชื้น แต่ยังช่วยควบคุมความมันไม่ให้ผิวหน้ามัน และล็อกเมคอัพไม่ให้เยิ้มระหว่างวันด้วยนะ เพราะฉะนั้นสาวๆ คนไหนที่มีปัญหาระหว่างวันเมคอัพเยิ้มแล้วหน้าเป็นคราบก็อย่าลืมกดสั่งมอยศรีจันทร์ไปใช้กันนะ ซองละ สามสิบเก้า บาทเองถูกมาก อีกหนึ่งอย่างที่มีติดร้านไว้แล้วขายดีมากๆ นั่นก็คือพวกเมคอัพอายแชโดว์บลัชออนแบบถาดนี่เลยค่ะ ใครเห็นก็ต้องหยิบต้องซื้อเพราะแพ็กเกจมันน่ารัก สีก็สวยติดทน แล้วราคาก็ถูกด้วยอันละ สามสิบเก้า สี่สิบเก้า บาท ลูกค้าที่ซื้อแทบจะไม่ต้องคิดเยอะเลย มีติดร้านไว้ขายได้แน่นอน เรามีราคาส่งถูกๆให้สนใจทักมาได้เลยนะคะ
พี่นิวพี่ดูผอมลงใช่ปะ
อืมผอมผอมผอมลงมาก
ผอมลงจริงใช่ปะพี่ไม่ได้คิดไปเองใช่ปะ
เอวก็เอสขาก็เล็ก หน้าก็เรียว
เออพี่ก็ว่าอยู่กางเกงพี่หลวม
อืม
พี่กับใหม่ดาวิกาใครผอมกว่ากัน
พี่พีคผอมกว่า
มาไม่หรอกแกก็พูด เอวเอ็ดหน้าเรียว
โอ้ยสาว
อะไร
จะมาผอมอะไรคะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
โอ๊ยพอสอจะไม่ผอมได้ยังไงดูสินี่กางเกงฉันหลวม
กางเกงหัวมันยืดเธอคิดไปเอง
โอ๊ยแต่ขาฉันเล็กลงนะพอสอเธอไม่เห็นหรือไง
มันเท่าเดิมนั่นแหละเธอคิดไปเอง
อ๊ะพี่นิวยังว่าฉันผอมเลย
เขาชมเธอเนี่ยเขามองเธอหรือเปล่า
โอ๊ยฉันผอมว่าฉันผอมสิอิจฉาฉันหรือไง
น้องครีมที่อยู่ตรงนี้หายไปไหน
ย้ายไปฝั่งทางด้านนู้นค่ะลูกค้าเชิญทางนี้นะคะ
ย้ายทำไมทำให้ฉันหายากวุ่นวายเสียเวลา น้องอันนี้ชั้นใหม่เหรอเนี่ยทำไมมันดูไม่เหมือนเดิม
อ๋อชั้นใหม่ค่ะพอดีว่าจัดร้านใหม่
แล้วทำไมต้องทำให้มันสูงขนาดนี้ด้วยเนี่ยหยิบก็ยากหยิบลำบากดูสิเนี่ย
ต้องขออภัยด้วยนะคะอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวหนูช่วยหยิบให้นะคะ
ไม่ต้องหรอกฉันหยิบได้แต่คนที่เตี้ยกว่าฉันน่ะอาจจะหยิบไม่ได้จัดร้านไม่ดูอะไรเลย เอ้าแป้งที่ฉันเคยซื้ออยู่ตรงนี้แล้วมันหายไปไหน
แป้งยี่ห้ออะไรคะ
ฉันจำยี่ห้อไม่ได้หรอกจะซื้อประจำเลยมันวางอยู่ตรงนี้
ตลับสีอะไรคะพอดีว่าจัดใหม่เดี๋ยวหนูช่วยหาค่ะ
จัดมาอีกแล้วอะไรเนี่ยของอยู่ที่เดิมไปย้ายมันทำไม
จัดให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะลูกค้าจะได้หยิบซื้อง่ายด้วย
หยิบง่ายที่ไหนหาก็ไม่เจอ
ลูกค้าพอจะจำสีตลับเดิมได้ไหมคะ
ฉันบอกไปเธอก็ไม่รู้หรอกขนาดฉันเป็นคนใช้เองฉันยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
ต้องขออภัยจริงๆนะคะลูกค้าเดี๋ยววันหลังลูกค้าเอาตลับเดิมมาด้วยนะคะมันจะได้หาง่ายๆอะค่ะ
ตลับเดิมมันอยู่ในขยะ อารมณ์เสียไม่ซื้อละ
พี่คะพอดีหนูเห็นป้ายรับสมัครพนักงานอยู่หน้าร้านหนูกับพี่ก็เลยจะมาสมัครงานค่ะ
จะมาสมัครงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าร้านเรารับคนเดียวนะคะ
อุ๊ย หนูเสียสละให้พี่สาวหนูละกันค่ะแต่ว่าพี่หนูอ่ะเป็นคนตัวเล็กไม่ได้สูงเท่าหนูจะทำงานร้านเครื่องสำอางได้ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่หนูเขาก็ผิวเข้มกว่าหนูนิดนึงอะค่ะ พอจะทำได้อยู่ใช่ไหมคะ
ผิวเข้มก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับสีผิว
เอ่อแต่ว่าพี่หนูก็
เนียบพอแล้วมั้ง
แต่ว่าหนูก็จะคุณสมบัติครบนะคะ
ค่ะ
ทั้งสูง
ค่ะ
ทั้งสวย และก็ความสามารถครบเลยค่ะ
เอ่มพี่ว่าพี่รับพี่สาวน้องแล้วกันค่ะ
เป็นไงล่ะ นั่นเธอกินข้าวกับอะไรนิว
ซอสไง
ฮะ ซอส
กินข้าวเหนียวจิ้มซอสแม็กกี้นะ อร่อยจะตาย ประหยัดด้วยนะ
นี่ก็เห็นเธอกินซอสแม็กกี้กับไข่ต้มทั้งเดือน มันอร่อยตรงไหน
ก็เพราะไข่ต้มกับซอสแม็กกี้นี่แหละพี่พรนิวถึงมีเงินเก็บในบัญชีถึงหกหลักไง
เก็บไว้เยอะๆเหอะเงินน่ะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอก ก็จะอดกินของอร่อยเหมือนฉัน
เย็นนี้ซักผ้าดีกว่า
ซื้ออะไรห่อเล็กขนาดนั้นมันสะอาดด้วยเหรอ
ก็ใช้ทีละนิดเดียวมันก็สะอาดอยู่นะ แถมยังประหยัดด้วย โอ้ย
เอานิวไหนบอกว่าไปหาหมอมาเป็นอะไรล่ะ
นิวเป็นโรคกระเพาะน่ะพี่พร แล้วหมอก็บอกว่าขาดสารอาหารด้วย
ก็บอกแล้วว่าเงินให้ใช้มั่ง ซื้อของมีประโยชน์มาบำรุงตัวเองมั่ง ไม่รู้จะเก็บไปทำไม เห็นไหม
หมอบอกว่าโรคเนี้ยรักษาไม่นานเดี๋ยวก็หาย ยังดีนะที่นิวมีเงินเก็บเอามาไว้รักษาตัวเอง
โอ้ทำไมหน้ามืดจังเลย
เป็นอะไรพี่พร
รู้สึกหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมร้อนๆหนาวๆมาหลายวันแล้ว
ไปหาหมอให้หมอตรวจดีกว่าไหมพี่พร
หาหมอแพงจะตายพี่ไม่ ไงยายเหมียววันนี้ขายได้กำไรกี่สิบบาทแล้วล่ะ
วันนี้ลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะเลยค่ะ หนูเพิ่งเปิดร้าน
สนใจตัวไหนถามได้นะคะ
เธอเป็นใคร
อ๋อ หนูเป็นพนักงานที่ร้านค่ะ
ร้านเล็กแค่นี้กระแดกจ้างพนักงานเลยเหรอ แล้วเขาจ้างเธอเท่าไหร่ล่ะ
หนูเพิ่งเข้ามาทำงานค่ะ ยังได้แค่หมื่นห้าอยู่อะค่ะ
อ่ะช่วยอุดหนุน
ยี่สิบบาทค่ะป้าพร
โอ๊ยตายแล้วไม่มีใบยี่สิบเงินเดือนลูกสาวป้าเพิ่งออกก็เลยโอนมาให้ใช้
อ๋อดีจังเลยค่ะ
พี่มะเหมียวคะ ลูกค้าที่มาเปิดบิลซื้อของกับเราไปขายอะค่ะ เขาโอนมัดจำมายังคะห้าหมื่น
ยอดห้าหมื่นใช่ไหม เข้าแล้วจ้ะ
เขาบอกว่าถ้าของถึงแล้วเดี๋ยวเขาโอนมาให้อีกแสนนึงนะคะ
วันหนึ่งเธอขายได้แค่แสนเดียวเองเหรอยายเหมียว
ก็ประมาณนี้ค่ะป้าพร
ร้านออกใหญ่โตนึกว่าจะขายได้เยอะ ลูกฉันทำงานทั้งเดือนได้แค่สองหมื่นเอง
ทำงานวันแรกสู้ๆ พี่คะ สบู่ตัวไหนช่วยลดสิวบ้างคะ
เออ เออแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปถามให้ น้องนิวคะ น้องนิว
ว่าไงคะพี่โม
ลูกค้าถามสบู่ค่ะ พี่ไม่รู้ว่าจะแนะนำตัวไหน
โอ้ไปค่ะ เดี๋ยวไปแนะนำให้
น้องคะ มีสีผมอะไรกลิ่นไม่แรงแนะนำพี่ไหมคะ
โห ตัวไหนแล้วเนี่ย ดมดูก็ได้วะ หึตัวนี้ก็ไม่มีกลิ่นนะ อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี ลูกค้าคะ ไม่มีกลิ่นสักอันค่ะ
ใช่เหรอน้อง พี่ใช้ตัวนี้กลิ่นแรงมากเลยนะ
เออ เดี๋ยวไปถามให้นะคะ น้องนิว
ค่ะพี่โม
คือสีผมตัวไหนไม่มีกลิ่นคะ
ทำงานวันแรกเป็นไงบ้างคะพี่โม
ฮ่าพรุ่งนี้จะได้มาทำงานไหมเนี่ย
เอ้ายายเหมียว นี่เหรอร้านใหม่เธอ
เอ้าป้าพร สวัสดีค่ะ ร้านหนูเองค่ะ ป้าพรเชิญเลือกตามสบายเลยนะคะ
เรียนจบมาแทนที่จะหางานดีๆทำ มาเปิดร้านแบบนี้เหรอ มันจะได้อะไร
เออ
ลูกป้าน่ะ เขาทำงานทั้งออฟฟิศเลยนะ เงินเดือนสองสามหมื่น
ค่ะ
ขายของกำไรบาทสองบาท เดือนนึงจะขายได้สักกี่ชิ้น อะไรนี่ gift shop ยี่สิบบาท ขายหมดนี่จะได้กำไรถึงพันไหม เปิดพัดลม ไม่มีแอร์เหรอ ร้านดูแคบไปนะ พ่อแม่ส่งเรียนเสียเงินมาก็ต้องเยอะแยะ ดูลูกจบมามันมาเล่นขายของอะไรนี่ได้กำไรเท่าไหร่เนี่ย
วันนี้ป้าพรไม่ซื้ออะไรหรอคะ
ไม่ เห็นเขาล่ำลือกันว่าเธอเปิดร้าน ก็เข้ามาดูเฉยๆนี่แหละ ว่าเธอจะไปรอดไหม
ลูกค้าค่ะห้ามลองนะคะ
อุ้ยสีทาเล็บสวยจังเลย
ลูกค้าค่ะห้ามลองนะคะ เฮ้ยพูดแล้วพูดอีกพูดจนปากเปียกปากแฉะก็ยังจะลองกันอยู่นั่นแหละดูสิ ยังจะลองกันอีกไหมป้ายใหญ่สักขนาดเนี้ย
ใครเขียน
หนูเนี่ยแหละค่ะป้านกเป็นยังไงคะ
พี่หมวยเขียนแบบนี้ไม่ได้
เอ้าไม่ดีเหรอคะป้านกลูกค้าจะได้ไม่ต้องลอง
มันจะทำให้เกิดทัศนคติทางลบกับร้านของเรา
ยังไงเหรอคะหรือว่าป้านกจะให้เขาลอง
คำว่าห้ามอ่ะใช้กับลูกค้าไม่ได้ เพราะมันจะทำให้เขารู้สึกไม่ดี ถ้าพี่หมวยจะเขียนป้ายติดนะ ให้ใช้คำว่างดลองสีทาเล็บค่ะ หรือกรุณาเรียกพนักงานนะคะ
โอเคค่ะ
แม่ ลิปสีแดงตัวนี้ล่ะ Wild Rose ที่หนูอยากได้
เป็นกุลสตรี จะมาทาลิปสีแดงประเจิดประเจ้อไม่ได้ ลิปสีกลีบบัวอยู่ที่บ้านไปใช้ของแม่ก็ได้
แม่ หนูอยากทาสีแดงหนูโตแล้วนะ
เป็นผู้หญิง อย่าทำท่าละลิกละลี
หนูไม่ใช่นักเรียนของแม่นะ แม่ หนูอยากได้อายไลเนอร์กรีดตา ตาจะได้เฉี่ยวได้คมแบบสายฝอ
คุณพระ
แม่อย่ามาทำตัวเป็นแม่ชีได้ไหม แม่เป็นครูภาษาไทยนะ
เราต้องภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะลูก จะไปสายฝอตามคนอื่นทำไม
แค่แต่งหน้านะแม่
อุ๊ย ยกทรง ใส่ระบึ้ม สวัสดีค่ะ มาสมัครงานค่ะ
มีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้างคะ
เป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดให้กับบริษัทอีกหลาย ๆ บริษัท ที่ได้รับรางวัลยอดขายสูงในเอเชีย
เอิ่มเราเป็นร้านบิวตี้ที่ใหญ่ที่สุดในบึงกาฬค่ะ แล้วที่เนี้ยจ้างพนักงานเงินเดือนสูงค่ะ
พี่นิว วันนี้เบิกเงินหน่อยนะ ไม่มีเงินกินข้าวเที่ยงแล้วเนี่ย
แล้วที่ร้านของเรานะคะ มีมาตรฐานที่สูงน้องๆทำงานกันแบบมืออาชีพ
สองอันนี้ทำไมติดราคาไม่เท่ากันนะคะ หนูเพิ่งซื้อไปเมื่อเช้า
มะเหมี่ยว
โอ้ยก็งานมันเยอะทำไม่ทันแล้วเนี่ย
เราทำงานกันแบบครอบครัว ไม่ต้องกลัวว่าจะมีความกดดันในการทำงานเลยค่ะ
ทำไมทอนตังค์ให้ไม่ครบหนูจ่ายแบงค์พันนะ
มะเหมี่ยว หลายครั้งแล้วนะ ถ้าทอนผิดอีกรอบหน้าหักเงินเดือน
อะไรก็มีแต่หัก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 จนไม่มีจะกินแล้วเนี่ย
เออ พี่ว่าโอกาสหน้าเราค่อยร่วมงานกันดีกว่านะคะ วันนี้พี่ขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยว พี่คะพี่เดี๋ยวก่อนค่ะ